หอยจ้ะดูหอยมันขึ้นมาหอยเยอะเลยเนี่ย ข้างล่างนี่ก็ใช่จ้ะเนี่ยข้างล่างก็ใช่ โอ้หอยเยอะแยะเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดู นี่จ้ะ อืม เห็นไหมข้างล่าง นี่ก็ใช่นั่นก็ใช่ใช่โอ้โห มันแทนที่จะไปลงทะเลใช่ไหม มันไปขึ้นทำหาแบบนี้จ้ะ ลูก
Just slowly.
หอยเต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะดูสิ แทนที่มันจะลงไปเล่นน้ำใช่ไหม ดูสิ เกาะเต็มเลยจ้ะ อืม เยอะแยะเลย นี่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  ใช่หมดเลย <laughs> ดูดูดูตรงนี้มันขึ้นไปด้วย Weird, isn't it? It's everywhere like that. เยอะแยะเลย อ๋อมันชอบมันชอบเกาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันชอบเกาะกิ่งไม้ไอ้เกาะเกาะไม้จ้ะเพื่อนๆดูสินี่ก็ใช่เนี่ย นี่ หรือว่ามันจะพยายามลงไปที่ทะเลก็ไม่รู้เลยนี่ นี่ใช่หมดเลยนี่นี่ ดูจ้ะ ว้าว เยอะอยู่เด้เนี่ยมันชอบ เนี่ย เดี๋ยว โอ้ย หอยนี้หรือเปล่าที่เขาเก็บไปกินกันเนี่ย ใช่ไหม มันยังไม่ตายนะเนี่ย นี่จ้ะ เอออ่ะ ตอนไหนที่มันเดินไปถึงทะเลได้ก็นั่นแหละเส้นชัยจ้ะนะดูสิมันจะขึ้นไปหรือว่ามันจะเดินไปทะเลมันก็ใช้เวลาอีกตั้งนานเนาะ สะออนดอกไม้จ้ะสะออนทะเลสะออนดอกไม้มากเลยจ้ะภูเขาก็สุดยอดเลย พูดเดิมๆจ้ะ ภูเขาบ้านภูเขาดอกไม้ทะเลคู่กันมากเลย แล้วเราจะเดินลงไปตรงนี้จ้ะ สุดยอด ชอบมากเลยอ่ะดอกไม้อ่ะเพื่อนๆสวยมากเลยดอกไม้กับทะเลก็คู่กันจริงๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลไปถึงนู่นเลยจ้ะแต่ว่า แค่นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วจ้ะ ทะเลทะเลทะเล ดูซิว่าเราจะมีทางออกตรงนี้ไหมจริงๆตรงนี้ไม่น่า จะเป็นพวกแกะพวกอะไรเยอะนะแต่เราไม่แน่ใจว่า ออกจะให้เราเดินมาได้ไหมแต่ก็เดินแล้วจ้ะ เดินลงได้น่าจะเดินลงได้นะมันมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ เลย